เอาล่ะกลับมาพบกับผมกันอีกแล้ว แน่นอนครับ คุณรู้ว่าใคร ไซตี้นั่นเองหรือ ถ้าผมเรียกบ่อยๆก็แซตตี้ แน่นอนแหละว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบนี้มาหลายวันหลายปี แน่นอน ผมจะกลับมาเล่นมัน และผมมาพร้อมกับฝีมือโหดกว่าเดิม เอาล่ะ เราไป วอร์มกันก่อนครับ แต่ก่อนอื่นนะผมขอเรียกท่าก่อนแล้วกัน แน่นอนนะคือผมเล่นแบบนี้ค่อนข้างบ่อย เอาล่ะ เรามาวอร์มกันก่อนด้วยเพลงง่ายๆนะ เชื่อผมดิ เพลงโคตรง่ายแค่ระดับ K4 เอาล่ะเรามาลองกันครับ คุณสามารถไปดูได้นะว่าฝีมือผมต่างจากเดิมขนาดไหน คือไปดูได้เลยว่าฝีมือมันต่างจากเดิมขนาดไหน เพราะถ้าเป็นแต่ก่อนผมจะใช้2นิ้วไม่ดิ1 2นิ้วเออนะ2นิ้วแหละแต่ปัจจุบันคือผมใช้4นิ้ว ใช้กับเพื่อนเลยเอาล่ะตอนนี้ขอเวลาตั้งใจแป๊บนึง เอาล่ะก็ฝีมือก็จะประมาณนี้ฮะ คือจากแต่ก่อนนะผมจะพลาดแบบโคตรเยอะเลยนะแบบ80กว่าตัวเป็น100ตัว คือตอนนี้ก็จะพลาดน้อยกว่าเดิมนะ อย่างเช่นเมื่อกี้ก็จะ7ตัวนะครับ อันนี้ครับ นี่คลิปนี้หลังจากที่ผมวอร์มเสร็จครับ แน่นอนแหละ Dream Battle และเพลงนี้นะครับไม่ใช่เพลงง่ายๆแน่นอนว่าผมต้องเลือกท่าที่เหมาะสมกับเพลงนี้อยู่แล้ว ซึ่งเพลงนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยได้นะ Dream Battle นะ ชื่อเพลง Dream Battle ไม่ใช่ Dream ไม่ได้พิมพ์แบบนี้ Dream ผมจะพิมพ์ไปแบบนี้ก่อนเนี่ย นี่เป็นตัวแบบนี้ แล้วก็เป็นเพลง ทางฝั่งของ Dream Battle นี่ครับเพลงนี้ เลือกด่านผมก็จะเอาด่านที่ แบบ ประมาณ ไม่มืดมากไม่สว่างมาก ประมาณนี้แหละครับ เอาล่ะครับก็เราจะมาตั้งใจเล่นกันก่อนนะ ก็คือเราต้องตั้งใจเล่นนะเพลงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งใจเล่น สถิติของผมก็คือพลาดประมาณ22ตัวนะสถิติผมเนี่ย คือผมจะทำลายสถิติตัวเองนะพยายาม จะพยายาม ซึ่งตอนนี้ก็พลาดไป8ตัว ถ้าหากว่าพลาดดูจากตรงไหนดูจากด้านล่างนะครับเขียนว่า MISSES ไม่ S เฉยๆแค่นั้นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็พลาด12ตัวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีก็บอกผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปรับแก้ โอ้ พลาดไป 15 ตัวนะ ก็เราก็จะได้พักมือประมาณตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละไม่ทราบ อุ้ยสถิติใหม่ก็ ลดมาตัวหนึ่งนะพลาดไป 21 ตัวนะครับ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมนะครับไซตี้ บ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ